น้ำสลัดฉ่ำๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับสลัดโรลปังปูอัด เมนูทำง่ายอร่อย เอาไว้จัดปาร์ตี้ เอาไว้ทำทานเล่น มื้อเบรก หรือว่าเป็นมื้อสำคัญที่เราเอาไว้ทานแทนข้าวก็ได้นะคะ ขั้นตอนแสนง่ายค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีเอาไว้ต่อยอดทำขายได้ด้วย ไว้มาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ วัตถุดิบสำหรับห่อสลัดโรลปังปูอัดนะคะ ตัวหลักเลย เจ๊ปานจะใช้ขนมปังโฮลวีตแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อปูอัด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้จะมีผักแห้งๆที่ทำให้เสียยาก เวลาคนทำขายเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้ ผักสลัด ผักกาดแก้ว ผักกาดหอมได้หมดนะคะ แล้วก็เอาแครอทไปซอยเป็นเส้น แตงกวาใช้แตงร้านได้ไหมได้นะคะ ได้เหมือนกัน ขั้นตอนง่ายๆ เจ๊ปานจะเอาขนมปังนะคะ มาทำให้แบนก่อน วิธีทำให้แบนแล้วแต่สะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ จะหาอะไรมากดทับให้เขาแบน หรือว่าถ้าใครมีตัวนวดแป้งแบบนี้ จะให้เขาแบนแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ แบนได้ประมาณนี้นะคะ เอาเท่าที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ความแบน ขั้นตอนห่อง่ายๆเลยค่ะ เอาผักสลัดวางลงไปก่อนเลย เอาด้านที่มีผักแบบโชว์แบบนี้นะคะ ไว้ด้านนอก แล้วก็วางแตงกวาลงไป ตามด้วยแครอทซอยเป็นเส้น สุดท้ายนะคะ วางปูอัดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จับขนมปัง ห่อให้แน่นๆ แบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนน้ำสลัดวาซาบินะคะ เจ๊ปันจะใช้น้ำครีมสลัดแบบนี้ค่ะ เป็นน้ำสลัดที่เจ๊ปันเคยทำสูตรมายองเนส สูตรใส่ไข่แดง หรือว่าน้ำสลัดที่เจ๊ปันเป็นสูตรโยเกิร์ตนะคะ เพื่อสุขภาพ ใช้น้ำครีมสลัดอะไรก็ได้นะคะ เตรียมไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้วาซาบิ เจ๊ปันใช้แบบหลอดนะคะ เราก็จะใส่ลงไปผสมเลย เผ็ดมากน้อยใส่ตามชอบเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน รับรองเลยค่ะว่าอร่อยง่ายๆ นี่น้ำครีมสลัดวาซาบิของเราก็เสร็จแล้ว อร่อยรสเข้มข้น ทำง่าย1นาที ส่วนสลัดโรลของเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว หั่นครึ่งแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาดีมากเลย โอ้โห น่ากินอ่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมจัดจานเก๋ๆนะคะ ส่วนน้ำสลัดก็พร้อมที่จะเสิร์ฟง่ายๆ น่ากินมากเลย จิ้มลงไปเลยค่ะ น้ำสลัดฉ่ำๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก น้ำวาซาบิ น้ำสลัดอร่อยมากค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานสลัดโรลปังปูอัดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ